ຊັດ. ໂອ້ ເຢັນແທ້ນີ້.
ເອົາໝົດສອງຖົງເລີຍນະບ່າວ ຢາກເມືອເລີຍນະບ່າວ 35 ພັນ.
ຖົງດຽວກໍພໍແລ້ວ ຊ່ອຍກັນ.
ໝາກເຜັດເດີບ່າວບໍ່?
ນີ້ເດ້ ບໍ່ຊ່ອຍຍັງມານນີ້ແມ່.
ໂອ້ ທາງນີ້ກໍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອເຄຊະ ຖົງໜຶ່ງ ເຮົາຊ່ອຍຖົງໜຶ່ງ. ໂດຍ ໂດຍ. ໂອ້ຍເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ທ່າມກາງສາຍຝົນບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອ້ຍ ຟ້າຝົນຕົກມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສົມທີ່ທາງເພິ່ນແຈ້ງມາບອກນີ້ເນາະ ນີ້ເນາະ. ເພິ່ນວ່າວັນທີ 27 ເຖິງ 30 ນີ້ຟ້າຝົນຕົກເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ນີ້ກໍຮຽບຮ້ອຍບາດນີ້ເນາະ. ໂອ້ ຕາກະຈາດ ແຕ່ວ່າມັນກໍຕົກລິນພີ່ນ້ອງ ບໍ່ເຖິງກັບແຮງພໍປານໃດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກາບສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເດີເນາະ. ເປີດພາບເປີດກ້ອງມາພີ່ນ້ອງເນາະ. ບ່າວຊຽງເປີດພາບຢູ່ຮ້ານຄ້າຮ້ານຂາຍພີ່ນ້ອງ ຢູ່ບ້ານໜອງບົວທອງ. ພໍດີຊິຊື້ຜ້າກະຈາດເນາະ ໄປມອບໃຫ້ທາງສາວຝົນກ່ອນບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັກເປັນນີ້ໃດເນາະ ຖະໜົນຫົນທາງທາງເຂົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເນາະ ກໍຊິໄດ້ຢູ່ດອກເນາະ ເພາະວ່າບ່າວຊຽງກໍໂທຖາມເຊັກທາງລຸງເຮີມແລ້ວພີ່ນ້ອງ ໃຫ້ລຸງເຮີມເຂົ້າໄປກ່ອນແລ້ວເນາະ ວ່າໄດ້ຢູ່ດອກວ່າຊັ້ນເນາະ. ແຕ່ວ່າບ່າວຊຽງຊິຊື້ໄປກ່ອນປະມານ 10 ແຜ່ນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. 10 ແຜ່ນ ແລ້ວໃຫ້ລາວເຮັດໄປກ່ອນ ແລ້ວຈັ່ງມາຊື້ໃໝ່ຈັ່ງຊີ້ນະພີ່ນ້ອງ. ຖ້າເຮົາແກ່ໄປຫຼາຍນີ້ ລາງເທື່ອມັນເກີນ ມັນນັ້ນ ມັນຊິບໍ່ ມັນຊິເຫຼືອເນາະ. ລາງເທື່ອເງິນຈຳນວນທີ່ວ່າເຮົາຊື້ເກີນ ແລ້ວເຮົາຊິເອົາໃຊ້ຈ່າຍຊື້ຢ່າງອື່ນໃຫ້ລາວນຳນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍເລີຍຊິຊື້ໄປມອບໃຫ້ລາວກ່ອນມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຈຳນວນ 10 ແຜ່ນ ແລ້ວຈັ່ງມາເອົານຳແມ່ເພິ່ນອີກເທື່ອໜຶ່ງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເນາະ ຈັ່ງໃດກໍຂອບມົກຂອບໃຈ ຂອບບຸນຂອບຄຸນທາງພໍ່ໃຈດີເນາະ ແລ້ວກໍທາງແມ່ໃຈບຸນ ພ້ອມຄອບພ້ອມຄົວເນາະ ທີ່ໄດ້ຊ່ວຍຄອບຄົວຂອງທາງສາວຝົນຕໍ່ເຕີມບ້ານເຮືອນຊານໃນຄັ້ງນີ້ເນາະ. ໂດຍ ແລ້ວກໍເຊື່ອໃຈວາງໃຈທາງບ່າວຊຽງນີ້ເປັນສະພານບຸນໃຫ້ເດີເນາະ. ອາກາດກໍໜາວພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃສ່ເສື້ອແຂນຍາວ ກໍໂຕເກົ່າໂຕເດີມ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ປ່ຽນຢູ່ ລືມເອົາມາເນາະ ເພາະວ່າໂຕນີ້ນີ້ມັນຕິດຢູ່ໃນລົດພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ດຽວຈັ່ງພູດຄຸຍນຳກັນຢູ່ໃນຄລິບພຸ້ນ ມີຫຍັງເພີ່ມເຕີມກັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແລ້ວກໍກ່ອນອື່ນເນາະ ມາເອົາໂຕນີ້ຂຶ້ນລົດບ່າວຊຽງກ່ອນບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວຖາມລາຄາເພິ່ນນຳກັນເນາະ ແຜ່ນເທົ່າໃດ?
โอ้ น้อยเนาะ ช่วงประมาณตี 2 ตี 3 นี่แหละพี่น้องเอ้ย ฟ้าฝนปล่อยปลายมา นี่ก็เริ่มลมมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ทางร้านค้าร้านขายเนาะ โอ้ มีครบเบิดเลยอันนี้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเข้าไปถามทางแม่เพิ่นก่อน โอ้ สบายดีแม่เด้อ โดย ป้า มีหยังอันนี้ ซอยกาบกล้วยเนาะ โอ้ เอาให้หมูซะบ่แม่ โอ้ นี่แหละ นี่ตุ้ยแล้วแบบซี้นี่เนาะ ถ้ากินแต่ห้ำนี่มันก็เบื่อคือกันแหละหมูนี่ก็ แต่เราเห็นเลี้ยงมานี่ โดย เอา พอดีอันลูกอยากได้ผ้ากระจาดแผ่นเท่าไหร่แม่
75
แผ่นละ 75,000 โอ้ น้อย ถือว่าใครก็อยู่ซินูบ่เซ็งซื้อมามื้อนั้นอยู่อันนี้เนาะ เขตซินูนั่นโหดอยู่พี่น้องเอ้ย เอา อันมีทางพนักงานอยู่นอกพุ้นนั่นแม่เนาะ เอา ผัวเจ้าบ่ โอ้ โดย เฮานึกว่าอันนี้ สบายดีอ้ายเด้อ
สบายดี
อัน เอา โดยเอาขึ้นรถเฮาหั่นแหละ เฮาสิแก้ไปเองดอก คันว่าบ่พอแล้วเฮาสิมาเอาใหม่ เปิดท้ายได้ก็ได้เนาะ เอาจัก 15 แผ่น แม่นบ่ เออ 10 แผ่นเนาะ เอา 10 แผ่นก่อน เอาแล้วจังสิมาเอานำกันอีกเทื่อนึง
มาผู้เดียวบ่
เฮามาผู้เดียวอ้าย โอ้ เดี๋ยวอันนี้ก่อนพี่น้อง จังได๋อันนี้เนาะ หากแผ่นมันบ่ได้ใหญ่ปานใดดอก อันขนาดมันความกว้างความยาวเท่าใดก่อนอ้าย ผ้ากระจาด ประมาณ 2 เมตรเนาะ ได้บ่ 2 เมตร 2 เมตร
กว้างเมตรปลาย
กว้างเมตรปลายเนาะ เมตร 50 มันยาวอยู่ประมาณ 2 เมตรเนาะ ประมาณนี้แหละพี่น้อง ยังบ่ทันได้ไปฮอดจอดถึงพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้พบพ้อกันสายๆ แน่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ กับบ่เสียงพี่น้องเอ้ย ซื้อผ้ากระจาดไปมอบให้ลาวก่อน พอดีมาคนเดียว โอ้ เนาะ ให้ทางสาวฝนและมาย่อซอยนี่พี่น้อง <laughs> เอาบัดยังตัวน้อยซ้ำพี่เนาะ
ใส่แบบได้บ้านนี่ใส่ยาวบ่
ได้ยาวเด้อก็ได้เจ้า เดี๋ยวเฮาสิเปิดท้ายไปเด้อก็ได้ เกี่ยวเข้ามาตรงห้ำซ้ำฝนกันเนาะ ชัด โอ้มีเบิดได้นี่พี่น้องเอ้ยนี่ หันมาทางนี้กันเนาะเป็นไม้เส้น ไม้เส้นไม้บงกบ เป็นวัสดุก่อสร้างมีครบหมดเลยพี่น้องไอ้เขตนี้กัน เอา10แผ่นก่อนกัน <coughs> โอ้ยโอ้ยพี่น้องเอ้ยรถหลายๆ ขี้ฝุ่นอันมันอยู่ในผักกระจาดนี่มันปิว เอาไปย่างอันนี้ก่อนรอบนี้10ก่อนแล้วให้เรามา ต่อเติมพี่น้องเอ้ย แต่ว่าบ่เชียงไล่เบิ่งนี่ประมาณ20แผ่นเนาะ เมื่อนี้จะแก้ไปอีกพี่น้องเอ้ยมันบ่ได้ไกลปานใดดอกเนาะ เพราะว่ามื้อนี้มัน ฟ้าฝนกระตกแน่พี่น้องเอ้ยบ่อยากแก้ลายปานใดเนาะถนนหนทาง เอาเสาที่เฮาใส่ไปก่อน โอ้ ดินแท้นี่ ให้อยู่มันหยุดจักหน่อยแหละมันบ่ตกแฮงปานใด ไม้นิ้วนี่หรือว่าจังไดต้องเบิ่งตัวจริงนำกันอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ย เพราะว่าตัวจับผา ต้องใช้ไม้นิ้วบ่หรือว่าต้องใช้ไม้ไผว่านที่เรา อันนี้เนาะนับเบิ่งก่อน ก้มลงให้เฮาแหน่เจ้าอย่าว่ามันปลิว หยิกหัวมันลงแหน่ เหยียบลงรถ
มีเชือกมัดบ่
บ่มีเจ้า
เขาก็ยังบ่ได้มา
สิบ่ปลิวหรอกมั้งเนาะคือเห็นบ่บุญแก้ไปอยู่เมื่อวานนี่ บ่บุญแล้วแก้ไปอันนั้นไล่อยู่ดอกเนาะ เอาเดี๋ยวปกมันพี่น้องไล่เงินเนาะจักสิเบิดทำไร ได้เบิ่งก่อน ถูกเนาะ เพิ่นมาแต่หาหยังกันนะ โอ้ผู้หาขายหยังกันนะ ขายบ่แม่ ขายบ่คือหากิน ฮะ ขายบ่ โอ้ใช่นะหามาพี่ก็ได้แค่ว่าเจ้าขายมาพี่เฮาสิซอย อู้เปียกเปียเบิดอันนี้เนาะ พี่มาห่มพี่ก็ได้ รถก็ลายอันนี้เนาะ เบิ่งเด้อรถล่างลายครับ อากาศยังหนาวอยู่ หมอเสียงก็ใช้อันนี้แหละพี่น้อยก้าง เด้ยโอ้คือมีดอกบัวน้ำอันนี้บ่ บอนบ่คือหยังก็
ดอกบัว
ดอกบัว โอ
หน่อ้ไม้น้อยมันบ่มีหน่อไม้
หน่อไม้น้อย
มีแต่หน่อไม้พูด เอาบ่
โอ้มันเป็นแบบนี้อันนี้เนาะ
บ่ได้มีตัวใหญ่ได้ เออ มันฝนตกแล้วมันมืดมันเข้าบ่ได้ ไปหาอยู่เนาะ
ไปน้ำกันเจ้าคนแม่
สองคน
สองคน ลูกสาวว่าผู้นั้นนะ
โดย เอาบ่
ไปหาอยู่ไสแม่ไก่บ่
พูนความมันไกล
โอ้ผ้าฝนตกกับบริยุทธ์อันนี้เนาะ
มันมืดแล้วมันบ่ได้หน่อไม้ใหญ่เห็นน้อยๆน้อยๆ
โดยโอ้ยเนาะแต่ว่าหักยากคนปอกหั้นแหละแบบนี้เนาะ
เออ
เฮ็ดนี่ได้ซะนี่
ข้อยก็บ่ได้ถือมีดมา
โอ้อันเจ้าขายอยู่ในทางอยู่บ่ เวลาขายไปขายอยู่ไสใช่ไหม
บ่ ไปขายซิโน
เอาไปขายอยู่ซิโนว่าพุ่นบ่
โดย
ตอนแรงบ่
โดยโดย
โอ้ตลาดแรงเนาะ
ตลาดเละ โดย ไปเด้อ
โอ้ยสาโดยซะแม่เนาะ
มันน้อย
อ้าวเนาะพี่น้องโทษแต่ลายซะเนาะนึกว่า แม่เพิ่นปอกมาแล้วเนาะ โดยอ่ะบ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเอ้ย นะเดี๋ยวมาจ่าย เงินทางแม่เพิ่นก่อน อะไรเด้เนาะมันนี่จ่าย อันนี้ไปก่อนพี่น้องเดี๋ยวจังว่ากันอีกเทื่อนึง อันเท่าไรก็แม่ ฮะ 750,000 750,000โอ้ยอ่ะ พี่น้อง เดี๋ยวจ่ายเงินทางแม่เพิ่นก่อน 750,000 อันเมื่อวานนี่บ่บุญก็มาเอาน้ำเจ้าแล้วเนาะแม่นบ่
อืม
เรามาเอาสองเทื่อแล้วเนาะ
มื้อ
เด้อ 1 2 3 4 5 6 7 750,000เนาะแม่นเนาะ อันไม้แนบน้ำเจ้ามีอยู่บ่
บ่มีได้ไปทาเบิ่งร้านเวียด ก็มี
หากคือว่าแล้วเบิ่งก่อนยัง จะเบิ่งตัวจริงนำกันอีกก่อนถ้าซื้อไปก็ยันว่ามันอันนั้น
ใช่
เอาน้ำให้เฮาก็ได้แม่เอา พวกนุ่มมันก็ได้ เอาไปให้ทั้ง น้องๆเพิ่นก่อน โดย นมพวกนมเปรี้ยวนมหยังก็ได้แม่ปนมา เอาเบิดหั่นแหละ โดยปนมาเบิดหั่นแหละ เนาะเอานั่นแหละพี่น้อง อากาศก็หนาว ได้ยินว่าทาง สาวแตวก็ เจ็บปวดว่าซั่นพี่น้อยคือว่าคางบวมคือว่าเป็นตุ่มว่าซั่นเนาะ โดยขอบใจได้ไหมเด้อโอ้ย ไปบ้านนี้พี่น้อย เนาะนี่แหละเนาะ ไป10แผ่นก่อนพี่น้อยมันผ้าฝนตกมันทางเปื้อนยันว่า เข้ายากเฮือนเราเนาะ ยันรถคารถหยังมันสิยากอีก แต่ว่าเฮาใส่นี่ต้องไม่แนบอยู่แล้วนี่พี่น้องเนาะตามที่ผู้เสียงคิดเบิ่งนี่ เพราะว่ามันจังอยู่เนาะ มันจะใส่ไม่แนบได้พี่น้อง ไม่แนบ มาเดี๋ยวจังว่ากันนำกันอีกตัวจริงอีกเนาะพี่น้องเนาะ ไปเดินทางก่อนบัดนี้พี่น้อง พี่น้องเนาะแวะชม เบิ่งตลาดข้างทางก่อนเนาะบ่ได้แวะนานแล้วพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านทงบ้านนานี่แหละพี่น้องเนาะ โอ้ ลมก็แห้งได้นี่พี่น้องเอ้ย ไปลงไปเบิ่งก่อนเนาะมีหยังแน่ มื้อนี้ฝนตกเนาะมื้อนี้มันหลุดเปื้อนได้พี่น้องเอ้ย ว่านี่ นี่ได้อันนี้เนาะ ซื้อหมากบัวไปเก็ตก่อน โอ้เนาะเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำยังนี่
บัวบ่นะมา
หมกบัว สบายดีไหมค่ะเด้อขายยังล่ะ
ขายมักถั่ว
หมักทั่ว โอ้ ของเจ้าบ่เลยบ่นี่นะ
แม่น
โอ้คือหลายอย่างแท้ขายผู้เดียวกะ โอ้นี่เป็นแต่แซ่บอยู่อันนี้เนาะ นี่เลยพี่น้องเอ้ย อันมันยังสารปลูกไว้นั่นล่ะ เอามาแข้งเป็นหมากแล้วบ่ โอ้ของแซ่บดีนี่นี่ อ๋อ ต้มอยู่นี่ด้วยบ่นี่นะ
สมอยู่เฮือนหากนมากินนี่
อ๋อโอ้แซ่บเลยพี่น้องเอ้ยให้ชิมเบิ่งเลย หมักเข่งแน่เนาะ หมักเข่งที่ว่าอันอยู่บ้านดงที่บ่เชียงเคยเว้าในต้นอยู่บ้านพ้นสิมอะไรพี่น้องเอ้ยเป็นหมากแล้ว มัดเท่าไรล่ะ
มันหาพัน
มัน5,000 กีบ เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาใส่ถุงให้บ่เชียงนะจักสองมัดก็ได้ล่ะ สองมัด คนบ่ค่อยได้ปานใดมื้อนี้เนาะ
แม่นคนโตเขายังบ่ออก
สองมัด
10,000
แล้วก็เอามาคั่วให้อ้ายนำก็ได้อะ
10
เอาจากสองมัด หมักทั่วให้กับมันนี่อันใดแซ่บกว่ากัน
ถั่วให้ก็แซ่บหวาน
บอก เนาะอันนี้ เอาไปต้มเนาะ ถุงก็ได้ล่ะ ฮะ
เอาบ่มักถั่วนี่
เอาอยู่ล่ะ เอาอยู่
อันนี้ได้มักถั่วให้ได้
โอ้โดยอ่ะ จิรอไผสิไปใส่ให้เฮาบาดนี้แม่
ให้สิใส่ให้ลูกคันบ่ไหวเดี๋ยวแม่จะขายมา
มันบ่มีคนเฮ็ดได้ไหมเฮาไปหึงได้มื้อนี้น่ะมันยังมันเน่า
20,000น่ะไม้ปอกใหม่
มันบ่มีคนเฮ็ดแม่
บ่ได้ว่า
โดย
เอามาเพชรจ้ามาเพชรเช็ดฉันบ่นั่นชอบมาเพชรแม่จ้ะ
ซื้อซอยนี่นะวะตรง20,000 กีบ
เอาถุงหนึง เดี๋ยวเอาถุงหนึงมัดเด้อมัดถุงเลยก็ได้
เอา
หมักทั่วให้นี่มันคืออย่างหยาบแท้ล่ะ
นะบ้า
มันอย่างหยาบได้
นะบ้าเอาหมดสองถุงแล้วนะบ้ายังเมื่ออะไรนะบ้า35,000
ถุงเดียวก็พอแล้วช่วยกัน
มักเพชรนะบ้าบ่
นี่ได้บ่ชอบยังมานี่แม่
โอ้ทางนี้กับพี่น้องเอ้ย โอเคจ้ะถุงหนึงฮะซอยถุงหนึง โดย
ไปฝากเนี่ยนะ
พอแล้วแม่พอแล้ว พอแล้วจ้าพอแล้วจ้า ไม่ไหวแล้วจ้า
ใช่ไหมครับ 10,000 กีบ
โอ้ย
มันจำแกงนะไหม
เมื่อวานนี่ก็กินเบิดมื้อแม่เอ้ย
เอากินกับ
เอาอย่างอื่นบ่มีอย่างอื่นบ่เอา
อย่างอื่นบ่มีมีแต่ไว้เอาบ่
วาย
เอ้ย
วายนี่แล้วโดดแล้วซะ
วาย
เนาะ โอ้โดย เอาร่วมกันให้อ้ายนี่ล่ะใส่ถุงเดียวกันโลด
เอารวมกัน มีกบ
ใส่ถุงเดียวโลดแล้วก็รวมกัน
มีป้าอย่างอื่นอ้าวลูกวายเนี่ยเอา
มีธงใหญ่
สาว
บ่แม่บ่เอาเดี๋ยวเฮายังสิลงมาอยู่คันว่านั่นก็เดี๋ยวเฮาสิมาแวะซอยเด้อ
อ้าวซอยนี่10,000เอาไปจำแกงนะไหมช่วยไม่ยาก
กินเบิดมื้อเมื่อวานนี่กะ
มื้อนี้ก็กินต่ออีก
บ่
ก็
โอ้ยชาติแดะนี่เนาะ
30 40 50
พอก่อนหมากได้ไหมนะ เท่าไรก็
ไปเหลือเมื่อใช้ลูกหลาน
เขาจะเข้าไปบ้านลงบางยาง
เออไปบ้านดงยาง
โดย เท่าไรของเจ้า
ตอนนี้50,000รวมกัน
รวมไปเลยเหรอวะเขามีตู้น้ำเนาะ
โดย
เอาสับหารกันชมเจ้าเด้อ
ขอบใจเด้อ
โดย
ช่อยแล้วผู้ช่อยแม่ให้ผู้ช่อยยังจักอย่างเนาะ
โอ้ย
โอ้ยแรงน้ำใจดิ
โอ้ยเบิ่ง เจ้าวัดเอามีแต่แนว กินยากแท้นี่เนาะ
แรงน้ำใจดิ
โอ้ยน้อยใจก็เป็นบ่นะ
น้อยแล้ว
โอ้ย ชาติแล้วอันนี้เนาะ
แม่ก็น้อยใจแล้ว
ถือว่าลูกหลานน้อยใจเนาะ มาสามาบ่ให้น้อยใจ
เออ
มา
ใจ มาจักอย่างเนาะเยอะหน่อยนะ
โอ้ยเนาะ ยอกผู้เฒ่านี่ก็มีแห้งอยู่ได้พี่น้องเลย
แนวมาแล้ว
เพิ่นเว้าเพิ่นยัง
ดอกคนเฒ่า ฉันก็ไม่เฒ่าก็น้อยใจแล้ว
งานเอาเลยเอาซะ
ขอบอกขอบใจลูกอันนี้ร่ำรวย
เฮ็ดนี่ได้บัดนี้
มา
<laughs> โอ้เนาะเบิ่งแน่อันสิล่มแล้วเฮ็ดโอ้ <laughs> เออเลยครับเด้อ ฝนก็ตกช้ำบัดนี้เนาะ เอา
เราขับพายแยกเลย
โดยเอาไปก่อนบัดนี้พี่น้องเลย
หมักบัว
หมักบัว พอแล้วจ้าพอแล้ว ไม่ไหวแล้วจ้ามันฝนตกก่อมันนี่บ่คักปานใด มันเปียกๆ เอาเดี๋ยวเบิ่งก่อนเนาะขาลงมาก่อนหมักบัวคันว่านั่นกะ เดี๋ยวเอาไปก็เด้อแม่ค้าเด้อ พี่น้องเนาะ โอ้คนบ่ค่อยหลายปานใดมื้อนี้เนาะ ฟ้าฝนตกก็หนาว เอ้านี่แหละพี่น้องเนาะ โอ้ นี่เนาะนี่พี่น้อง เปียกๆอันนี้เนาะ เอาวางไว้นี่ก่อน แล้วจั่งจัดแจงใหม่พี่น้องเอ้ย จั่งใดกะ เพราะว่ามันฟ้าฝนตกเนาะ อุ้ย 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 บาดนี้กลับขึ้นมารถอย่างไคแน่บาดนี้พี่น้องเอ้ย นี่แหละพี่น้องเนาะ พบพ้อกันอยู่ตลาดริมทาง แม่ค้าชาวขายเนาะ แนวกินแนวอยาก หลายสิ่งหลายอย่าง แล้วก็เป็นภาพบรรยากาศริมทางแบบธรรมชาติพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นค้าเพิ่นขายอยู่เด้พี่น้องเอ้ยเนาะ มีหลายสิ่งหลายอย่าง ป้าเนาะ ป้าซะพี่น้องเนาะ มีแต่ว่าคลิปนี้กะทางบ่าวเสียงเนาะ สิได้ล่ำลาทางพ่อแม่พี่น้องไปอีกคือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อเนาะ พุ้นแหละพี่น้องเนาะ เดี๋ยวคนพากระจาดลงซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ท่ามกลางสายฝนเนาะพี่น้องเนาะ ฟ้าฝนตก เฮ็ดจั่งใดพี่น้องเอ้ยบาดนี้ <laughs> เอาเนาะ เดี๋ยวไปต่อกันพุ้นแหละบาดนี้พี่น้อง จั่งว่ากันเนาะ ทั้งสาวแต๋ว แล้วก็ทั้งสาวฝนเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่คลิปนี้เนาะ บ่เสียงลาพี่ลาน้องไปก่อน คลิปหน้าขนผ้ากระจาดซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมพี่น้องเนาะ เอา ฮักแพงเบิดสุคู่สุคนนะพี่น้องเด้อ พบพ้อกันในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ ท่ามกลางสายฝน